Hi Leyuha, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys. Latest news hot where Red Army says they never negotiated to withdraw troops now 3 month time frame. Let's go, guys. If you guys want more about kind of news, please comment down below. Let's go.
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเหมือนว้าแดงเนี่ยก็ต้องการให้ฝั่งไทยควรจะมีการไปเจรจากับนู่นนะฮะรัฐบาลทหารพม่า
Okay.
ไม่ใช่มีการเข้ามาเจรจากับเขา ก็เหมือนเป็นการโยนลูกกันนะครับว้าเนี่ยก็โยนลูกครับไปให้แก่
Like up.
นู่นนะฮะรัฐบาลของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ในขณะที่พม่าก็โยนลูกครับไปให้ว้าทหารพม่าก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจพอครับที่จะไปสั่งว้าก็ขอให้ไทยเนี่ยมีการไปเปิดเจรจากับว้าแดงเอาซะเอง
Cap for news. Oh my god.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกับเมียนมานำมาเสนอกันต่อนะครับ
That was fast. Okay, Jack. Wow. Well, they are make it every time.
หลัง จากที่2 วันที่ผ่านมานะครับหลายสำนักข่าว
This
ก็ได้มีการรายงานว่า
visuals nice actually.
ฝ่ายไทยนั้นมีการไปเปิดเจรจาลับๆกับทางด้านของฝ่ายว้า จนเป็นที่มาที่ไปที่ต้องการจะสื่อว่าว้าแดงครับ
Okay.
จะมีการถอนกำลังทหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งปลูกสร้าง หรือไม่ว่าจะเป็นการถอนกำลังพลออกไปโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปัญหากันครับ9แห่ง ก็ตั้งอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับก็ถือว่ากลายเป็นประเด็น
Okay.
ที่ร้อนแรงครับแล้วก็กลายเป็นประเด็นหลักที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการเข้ามาถกปัญหากัน จนประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ตกไปถึงหูของฝั่งว้าครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับสำนักข่าวพม่าโดยเฉพาะ
I see.
RFA เนี่ยนะครับก็เป็นภาษาพม่า ได้มีการพูดถึง
Wow.
จากกรณีที่ฝั่งไทยนะครับได้มีการรายงานข่าวดังกล่าวบอกว่าว้าแดงเนี่ยเขาถอนทหารแต่ว่าในขณะที่ กองกำลัง UWSA ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ RAF ของพม่าบอกว่าว้าแดงจะยังไม่ได้มีการถอนทัพ
Okay.
ออกจากพื้นที่ชายแดนไทยโดยเฉพาะกองกำลัง UWSA นะครับได้มีการมาบอกกับสื่อ RFA ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาก็บอกว่าจะไม่มีแผนการที่จะถอนทหารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ทั้ง
Okay.
9 แห่งซึ่งมันก็ตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนไทยและเมียนมาโดยเฉพาะพื้นที่รัฐฉานทางด้านทิศตะวันออกครับ
Okay.
สำนักข่าว RFA นั้นได้มีการติดต่อไปที่ผู้ดูแลสำนักงานที่ล่าเสียวครับก็เป็นแผนกประชาสัมพั นธ์
But this language looking
สำหรับกองกำลัง UWSA
hard to read.
หรือว่าว้าแดงในวันนี้ครับก็มีการไปพูดคุยกับกรณีที่สื่อไทยนะครับบางสำนักเนี่ยได้มีการพูดถึงว่า ว้าตกลงที่จะมีการถอนทหาร โดยเฉพาะฐานทัพที่ตั้งบริเวณชายแดนไทยกับเมียนมา โดยที่ฝ่ายว้าเนี่ยนะครับขอเวลา 3 เดือน แต่ว่าเรื่องนี้ฝ่ายว้าเขาก็บอกว่า
Was so many things going on
ในช่วงนี้ครับ
right now.
ยังไม่ได้มีการไปพบปะกับเจ้าที่ในฝั่งไทย
It's interesting actually.
แล้วก็ยังไม่มีแผนการที่จะถอนฐานทัพทางทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าว คือว้าแดงเนี่ยนะเขาก็ต้องการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนครับ ทีนี้จุดยืนแรกเนี่ยเขาได้มีการแสดงจุดยืนเอาไว้ตั้งแต่ในวันที่
Gap.
7 ธันวาคม ก็จะเกี่ยวข้องกับกรณีที่ว้านั้นต้องการสร้างสันติภาพครับ คือไม่ต้องการจะใช้ความรุนแรง
Okay.
หรือว่าต้องการมาสู้รบปรบมือกับทางด้านของกองทัพไทย ซึ่งว้าเนี่ยก็มีการประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับ ก็เลยได้มีการทำเอกสารด้วยกันทั้งสิ้นก็คือ 3 ฉบับ ฉบับแรกเนี่ยก็เป็นภาษาจีน ฉบับที่ 2 ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ อย่างที่ผมมีการประเมินสถานการณ์เอาไว้ว่า ว้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความฉลาดครับ เขาต้องการแสดงให้จีนเห็นว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ต้องการจะมามีปัญหากับฝั่งไทย
Okay.
แล้วก็ต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าเขาต้องการสันติภาพครับ ก็เลยต้องมีการออกแถลงการเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาสากลทำให้ทั่วโลกเนี่ยรับรู้ได้ว่าว้าแดงต้องการสันตินะ ไม่อยากจะมีการเข้ามาสู้รบปรบมือกับฝั่งไทย การกระทำแบบนี้นะฮะเราเองเนี่ยก็เคยมีการวิเคราะห์เอาไว้ว่า
Look at them.
เขา ค่อนข้างที่จะมีความแยบยลครับ
So many soldiers here.
ถ้าหากว่าฝ่ายไทยนะครับมีการไปใช้ความรุนแรงกับเขาเนี่ยนะครับ เราเนี่ยอาจจะถูกตำหนิจากภายนอกก็ได้ ก็เนื่องมาจากว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปสำรวจ ฝั่งไทยก็บอกว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปสำรวจหรือว่าปักปันเขตแดน ในขณะที่ฝั่งนู้นเขาก็เหมือนกันครับ ฝั่งนู้นเขาก็มั่นใจได้ว่า พื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นของเขา ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีการใช้หลักคำว่าสากลนะครับ คือสากลเนี่ยมันไม่ควรนะฮะจะมีเรื่องของมนุษย์อาศัยอยู่ แต่ว่าว้าเนี่ยเขาก็ยังคงทำตามใจตนเองนะครับ เขาก็ยังยืนยันว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นของเขา ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างจากฝั่งไทย
Okay.
ฝั่งไทยก็มีแผนที่ที่มันชัดเจนว่ายังไงพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องเป็นของไทยอย่างแน่นอน โดยเฉพาะพื้นที่ทางทหารภาคใต้ของว้าก็คือเขต 171 ที่ว้าบอกว่าก็เป็นพื้นที่บริเวณท่าขี้เหล็กชายแดนไทยกับเมียนมาทางด้านทิศตะวันออกของรัฐฉาน
Okay.
เขาก็ยังคงยืนยันว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งกำหนดว่าเป็นกองกำลังสหรัฐว้าเป็นเขตทหารทางภาคใต้ 171 คือตั้งแต่ในปีพุทธศักราช
I see.
32 นะครับว้าแดงเนี่ยได้มีการมาจัดตั้งฐานทัพบริเวณชายแดนไทยกับเมียนมา แต่ว่าฝ่ายไทยเนี่ยก็มีการติดต่อมายังฝั่งว้าบอกว่าขอให้มีการถอนสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ถอนทหารออกไป คือฝ่ายไทยนะครับก็มีการทักท้วง
Okay.
มาโดยตลอด แต่ว่าว้าเนี่ยก็ยังคงดื้อแพ่งครับ ยังไม่ได้มีการถอนออกไป จนมาถึงวันที่ 18 และวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่ที่มาจากกองทัพบกไทย แล้วก็ผู้นำที่มาจากกองทัพสหรัฐว้าในระดับสูงนะครับ ก็มีโอกาสมาพบกับเจ้าหน้าที่กองทัพบกไทยในจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
Okay.
ฝั่งไทยเนี่ยได้มีการเรียกร้องบอกให้ว้า
Look at them. That looks so badass.
จะต้องมีการถอนพื้นที่ทางทหารออกในวันที่ 18 ธันวาคมให้หมดนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นวันขีดเส้นตาย แต่ว่าในขณะที่ว้าเนี่ยเขาก็ตอบว่าไอ้ประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับ
Wow.
มันก็เป็นเรื่องการเจรจากันครับ ระหว่างทั้งสองประเทศ ก็คือโยนไปให้ทางด้านของพม่าครับ ไปคุยกันเอาเอง แต่ว้าเนี่ยไม่สนใจครับ จนกระทั่งสำนักข่าว RFA เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการติดต่อไปที่นายพลซอมินตุน ซึ่งก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ดังกล่าว แล้ว ก็สอบถามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
Which rank
แต่ว่าในปัจจุบันนี้
is on military?
สื่อ RAF เนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากทางด้านนายพลซอมินตุน
Because
ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นข้อพิพาทกันครับ
every country
ระหว่างพรมแดนไทยกับเมียนมา จนมาถึงในวันที่ 10 ธันวาคม
has ranking
ก็มีรายงานว่าผู้บัญชาการภาคพื้นสามเหลี่ยมได้มีการลงพื้นที่บริเวณชายแดนข้อพิพาทนะครับ
things
ระหว่าง ไทย
every time
กับเมียนมา แต่ว่าในเรื่องนี้ครับ
different, getting different
กองกำลัง UWSA เนี่ยได้มีการระบุว่าฝ่ายทางทหารของเมียนมานะครับจะให้ความช่วยเหลือในประเด็นตรงไหนบ้าง
from the other countries.
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กองกำลังสารวัตรเนี่ยได้มีการระบุอย่างชัดเจนเลยฮะ ในวันที่ 16 ธันวาคมว่าเขาจะไม่มีการถอนทหาร
Wow.
ออกจากพื้นที่ดังกล่าว
Yesterday, huh?
ยังไม่พอนะฮะ และยังได้มีการระบุเป็นภาษาพม่าว่า
Hmm.
พวกเขาก็ไม่เคยมีการเข้ามาประชุมหรือว่าเจรจากันครับในประเทศไทย แล้วก็มีการลงวันที่ด้วยครับวันที่
Yep.
16 ธันวาคม เขตทหารที่
Hmm.
171 ซึ่งว้าแดงเนี่ยเขาก็มีการยืนยันว่าเขาเองเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์มาอย่างช้านานนะครับ
Okay. Hmm.
โดยเฉพาะเรื่องของพื้นที่ดังกล่าว
I see.
เขาก็ต้องการจะสื่อว่าเขาเนี่ยได้มีการต่อสู้นะ เอาเลือดเอาเนื้อ เอาเหงื่อแลกกับสถานที่ดังกล่าว
Hmm.
สถานที่ตรงนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยมีการเข้าไปต่อสู้ครับ แต่เขาก็ไม่ได้หมายถึงว่ามาต่อสู้กับฝั่งไทย แต่อาจจะมีการเข้าไปต่อสู้กับกองกำลังกลุ่มเดิม มันก็เป็นเหมือนรางวัลของเขา
I get it.
ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ต้องการสื่อว่าเขาไม่มีกฎเกณฑ์นะ แล้วก็ไม่มีข้อบังคับอย่างเป็นทางการระหว่างสองประเทศ ซึ่งว้าเนี่ยเขาก็ต้องการระบุว่าเขาไม่ได้เป็นประเทศนะ แต่ว่าเป็นกองกำลังนะครับที่มาอาศัยอยู่ในดินแดนดังกล่าว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเหมือนว้าแดงเนี่ยก็ต้องการให้ฝั่งไทยควรจะมีการไปเจรจากับนู่นนะฮะรัฐบาลทหารพม่า
Okay.
ไม่ใช่มีการเข้ามาเจรจากับเขา ก็เหมือนเป็นการโยนลูกกันนะครับ
Oh,
ว้าเนี่ยก็โยนลูกครับไปให้แก่
chest left side, on chest left side,
นู่นนะฮะ รัฐบาลของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์
that's a microphone, right?
ในขณะที่พม่าก็โยนลูก ครับไปให้ว้า
It kind of seems to be.
ทหารพม่าก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจพอครับที่จะไปสั่งว้า ก็ขอให้ไทยเนี่ยมีการไปเปิดเจรจากับว้าแดงเอาซะเอง
Okay, that was good news again. Thank you for brought us. Anyway, if you guys want more about them, please comment down below. Take care of yourself, guys. Bye bye.